เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ฮะ
เดี๋ยวกูเลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวตรงไหน
เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
วันก่อนไม่ได้กินดิ
ก็นี่ไงจะเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงข้าวที่นี่เหรอ
เออไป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 
รถมันดีมั้ง
มาทางนี้ละอืม มาทางนี้เออ
ไปลุกขึ้น
เอ๊ะ
ไหนไหนลุงเลี้ยงตรงไหน
โอ้ย พอแล้วไอ้เอก
อ่ะ แล้วไปกินข้างในเลย
ไอ้เอก
<laughs>
มึงก็จอดข้างนอกก็ได้
จอดในนี้แหละ จะมากินข้างในวันนี้กินห้องแอร์หน้าอย่างนี้ต้องกินห้องแอร์ไม่มีแอร์อยู่ไม่ได้เออได้ได้
ก็จอดข้างนอก
ได้ได้จอดข้างนอกก็ได้
แล้วลูกค้ากูก็แตกตื่นหมด
โอ้ พี่ขอโทษครับ
ไอ้เอก ไอ้เอก
จอด ไปกินข้าว ไหนบอกจะเลี้ยง ไอ้หน้าอี
เร็ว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 
โอ้ วันนี้ลุงไม่โกหกแล้วโอ้ยเมนูอะไรลุงนี่
อันนี้เหลาปูม้าเหลาปูม้าเหลาปูม้า
อันนี้
เหลาปลาหมึก
อันนี้
เหลาหอยแครง
อันนี้
เหลากุ้งสด
อันนี้
เหลาแซลมอน
โอ้โห ได้กินของอร่อยแล้ว
เอาจานแบ่งช้อนส้อมมาดิลูกเร็วๆเอาของมาทำไมไม่เอาจานแบ่งช้อนส้อมมา
ให้หน้าหี ให้หน้าหี
ไอเอกมึงนั่งข้างล่างก็ได้
นั่งตรงนั้นมันกินยากหน้าอกมันชนไอ้นี่ต้องกินตรงนี้โอ้นี่เหลาแซลมอนเหรอลุงโอ้โหกุ้งสดหอยแครงปลาหมึก เหลาทะเล
เร็วๆรีบกินกูจะไปขายไอติม
โอ้นี่ขายติดแล้วด้วย
เออ
โอ้ลุงนี่โอ้โห
ปาติสังขายโยนิโสปินทาปาตังปาติเสวามิ เนวตาวายานามาตานานาญามานานานาวิภูสนายะยาวาติวายมัสกยาทัติติยายาปนายาวิหิงสุปาราติยาพระมจริยานุกหายะอิติปุรานันจเวต
ทางปฏิหารกรรม
พอแล้วไอ้เหี้ยรีบแดก
อืม โอ้ อร่อยจริงลุง ลุงนี่ที่นี่มีเมนูเหลานี่กี่เหลาอ่ะ
เหลาทะเลรวมมิตรเหลา ปูม้า เหลาปลาหมึก
อืม
เหลาแซลมอน
อืม
เหลากุ้งสดแล้วก็เหลาหอยแครงมันจะมีเหลารวมทะเลด้วยที่ขายดีที่สุดในร้านก็คือเนี่ยเมนูเหลาเนี่ยขายดี
อ๋อ
เออ
อร่อยจริงลุง ใช้ได้ ดีกว่าไม้ดีดปากเยอะลุงอันนี้อะไรนี่ปูหมา
ปูม้า
อืม
ตอนนี้ปูหมด
เหลือเลย
เหลือแต่ม้า
อืมเอาเลยลุงกินกินด้วยกันโอ้ลูกแหวงลูกกีกา
มะเขือเทศราชินี
อ้ายเน่าลุงเน่าแม่นี้โอ้ยตายเลยโอ้ย เน่า อืม อร่อยจริงลุง เอาที่นี่ลุงมีเหลาแล้วมีหมูหันด้วยไหม
มีหมูหัน
หมูหันมี
หมูหันก็มี
แล้วก็ช่วงนี้ขายอะไร
ไอติม
ไอติมเหรอ โอ้ ลุงนี่หลายงานจริงๆเลย
ไอติมขายไอศครีม
ขายดีไหม
ขายดี
อืม ทำไมลุง
โอ้ย
มาได้นะครับใกล้จะมาผู้ทับเบิกเข้ากออยู่ไหวมาเตี๋ยวเพชรบูรณ์ในเมือง มาร้านลุงตัวนี้เลยพอมีเล่าตาลีกันนี่ เล่าตาลีรสๆนะทีนี้นะไม่จะธรรมดานี่ต้องมาจากใต้ประมาณสิบวัน
ปูนี่ว่ายมาจากใต้เลยนะ
มีว่ายมาจากใต้เลย
ว่ายมาจากใต้
แม่น้ำ
มามาปุ๊บขึ้นมานี่เลยแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
แม่น้ำเจ้าพระยาปุ๊บมาแม่น้ำป่าสัก
อืม
ขึ้นมาเนี่ยไปไปดักจับเอาอยู่เนี่ยแม่น้ำป่าสักเนี่ยใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆฟาร์มเนี่ย
อืมกี่วันได้ว่ายน้ำกว่าจะถึง
เออ ประมาณ เกือบเดือน
เกือบเดือนนะ
เออแซลมอนแซลมอนแซลมอนเนี่ยแซลมอนแซลมอน
อ่าแซลมอน
แซลมอนนี่ มาจากโน่นเลย
อืม
ว่ายมาจากทาง แม่น้ำทางออสเตรเลีย
อืม
ว่ายมาเรื่อยๆว่ายมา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 มาดักจับเอาเนี่ยอยู่ข้างฟาร์มเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
โอ้
เมนูต่อไปจะมี
อะไร
เหลาพญานาค
รอพญานาค
เออ
โอ้ยรอกินรอกินรอกิน รอพญานาครอกิน
ไป แดกให้มันเสร็จเลยพี่เอ้ยไป
ขอบคุณมากลุงนะวันนี้ได้กินแล้วได้กินแล้วนี่มันไม่ลอกแฮ่อุ่นคนมันลอกกูตังไว้วันนี้กูได้กินกูได้อ้ำนวดมึก นวดมึกเออนวดม้านี่ นวดม้าไม่ อ้ำโอ้ยกุ้งก็เน่าโอ้ย อ้ำ อ้ำอ้ำใครมาเที่ยวเพชรบูรณ์มาเที่ยวก็กอมาเที่ยวภูทับเบิกอย่าลืมแวะมาร้านครัวลุงโทนี่นาย Channel.